สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วิแคะแนวโน้มหุ้น TOP กลับตัวเป็นขาขึ้นหรือแค่เด้งนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้นะ เป็น วันที่โอ้โห TOP เฉิดฉายมากนะครับ ปิดตลาดภาคเช้ามาเนี่ย บวกไป 6% นะ บวกไป 6% นะครับ ซึ่งแม่ โหดมากนะ ซึ่งโหดมากนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่ามันจะเป็นการกลับตัวเปลี่ยนแนวโน้มจากลงเป็นขึ้นหรือเปล่าหรือแค่เด้งนะ ก่อนอื่นนะครับที่เราจะไปดูกราฟนะ เดี๋ยวเราไปดูงบการเงินของ TOP กันบ้างนะครับ เรามาดูคร่าวๆว่าเจ้าตัว TOP เป็นยังไงบ้างนะ งบการเงินนะครับ ผมดูแค่ตรง กำไรนะ ตรงกำไรquarter ล่าสุดนะครับ อันนี้ยังเป็น quarter หนึ่งอยู่นะ ก็เป็นบวกนะครับ ยังเป็นบวกอยู่นะก็ถือว่าโอเคแหละ ไม่ติดลบนะ กำไรสุทธิก็มีนะครับ ก็มีนะ ก็ถือว่าโอเค ถ้าคูณ 4 เข้าไปก็ 3,500 คูณ 4 ก็ 14,000 นั่นน่ะ ก็ถือว่าโตขึ้นนะครับ ก็ถือว่าโตนะ ถ้าเทียบกับตัวนี้ นะครับ แล้วก็กำไรต่อหุ้นเนี่ยบางมากนะ ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ ดูมีการเติบโตนะ มีปันผลไหม ปันผล อ๋อ ปันผล 6 นะครับ ก็ถือว่าโอเคแหละสำหรับใครที่ ซื้อเอาปันผลนะสำหรับใครที่ซื้อเอาปันผลนะครับ แล้วก็ ราคาก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ คราวนี้เรามาดู IA Consensus กันบ้างนะครับ ตัวนักวิเคราะห์ เขาให้ มุมมองยังไงนะ ตัว TOP เนี่ยมีนักวิเคราะห์นะครับโบรกเกอร์ที่มา recommend เนี่ย 19 โบรกเกอร์นะ ให้ซื้อ 10 นะครับ ถือ 6 แล้วก็ sell 3 นะ ราคาสูงสุดอยู่ที่ 41 บาท ซึ่งปัจจุบันอยู่ที่ 32 นะ ราคาต่ำสุดอยู่ที่ 20 นะครับ โอ้ ก็ยังลงได้อีกนะ ถ้าพูดถึง แล้วก็ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 30.52 ครับ ราคาปัจจุบันก็ ขึ้นมายืนเหนือราคาเส้นค่าเฉลี่ยละนะ รายละเอียดนะครับ ก็สามารถไปดูได้นะ มีโบรกที่เขา cover ไว้เนี่ย นะครับ เยอะเลยนะ 19 โบรกแล้วก็ อยากดู paper นะครับ ก็ดูเนี่ย มันก็จะมีหลอก paper ให้เราดูนะครับว่าโบรกที่เขามอง buy ทำไมเขาถึงมอง buy โบรกที่เขามอง sell ทำไมเขาถึงมองว่าเฮ้ยควรขายนะครับอ่ะเราก็ เห็นคร่าวๆนะครับว่าเฮ้ยส่วนมากทางโบรกเกอร์เนี่ยก็แนะนำให้ซื้อแล้วก็ใครที่มีก็ให้ถือนะครับ คราวนี้เรามาดูกราฟกันบ้างนะ อันนี้คือกราฟตัว TOP นะครับTOP เนี่ย อันนี้เป็นกราฟ time frame day นะ ซึ่งถามว่าถ้าเป็น day เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาเราวิเคราะห์แค่ตรงนี้นะ เขาเปลี่ยนแนวโน้มละ เอาเฉพาะโซนนี้นะ โซนนี้เป็นต้นมานะ แต่ว่าถ้าดูโดยรวมก็ยังขาลงนะครับ ถ้าเราซูมเอาออกนะ แต่ว่า time frame day เนี่ย เฮ้ย ฉันขอกลับตัวขึ้นนะนาย ขอกลับตัวขึ้นนะนาย คราวนี้เรามาดู time frame ที่ market maker เขาเทรดกันนะครับ market maker เนี่ยเขาเทรด time frame month นะ time frame month ก็มีการเด้งกลับขึ้นมานะครับ แต่ถามว่าเป็นแนวโน้มขาลงหรือยัง ที่ผมพูดว่าเด้งก็คือมันยังเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ มันยังเป็นแนวโน้มขาลงนะ รอบมันก็จะเป็นตรงนี้ปื๊ดเด้งแล้วก็ย่อ ย่อลงมาทำ lower low ถูกไหม อันนี้ lower high นะ อันนี้ก็คือถึงยอด ย่อมาแล้ว แล้วก็ถึงจังหวะที่มันจะเด้งนะครับ เพราะฉะนั้นจากกราฟนะ จากกราฟคือเราอ่านค่าได้ว่ามันเป็นการเด้งเฉยๆนะ ไม่ใช่จะเปลี่ยนแนวโน้มเป็นขาขึ้นนะครับ ใน time frame มัน แนวรับอยู่ตรงไหน แนวรับอยู่ตรงนี้นะ ให้ไว้ก่อน แล้วก็อีกแนวตรงนี้นะ แนวต้านค่อนข้างเยอะนะ แนวต้านค่อนข้างเยอะ ใน time frame มันนะ นี่เดี๋ยวเราไปดู time frame week กันบ้าง time frame week ก็เป็นรายใหญ่นะครับ รายใหญ่ก็เข้าไปเนาะ แล้วก็ตรงนี้มีการเปิดโดดลงมาหรือเปล่า ไม่มีแฮะ แล้วก็มาชนแนวต้านแล้วด้วยนะตอนนี้ มาชนแนวต้านของโซนนี้นะครับ ตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้กิโลของที่เขาย่อลงมาครับ ถ้าผ่านได้อีกนะ แนวต้านธรรมชาติก็คือเส้นค่าเฉลี่ย เส้นค่าเฉลี่ยก็จะเป็นแนวต้านตรงนี้ด้วย แล้วถ้าผ่านมาได้อีกนะครับ มันก็จะมีตรงนี้ ก็คือมันเคยเป็นแนวรับนะครับพอราคามันอยู่ข้างล่างมันก็จะกลายเป็นแนวต้านนั่นเองนะเราได้แนวรับแนวต้านมาคร่าวๆแล้วนะ คราวนี้ มาดูแผนการเทรดนะครับอ่ะสำหรับใครที่มี TOP นะตอนนี้แท่งราคาล่าสุดเป็นสีเขียว โครงสร้างเป็นขาขึ้นก็ถือได้นะครับแต่ว่าเฝ้าระวัง บริเวณ32บาทนี่แหละ ถ้า32บาทผ่านไม่ได้เนื่องจากว่ามันเป็นแนวต้านนะใน time frame นู่นเลยนะ time frame week นู่นเลย นะครับอาจจะ แบ่งขายทำกำไรก็ได้นะครับ ถ้าคุณซื้อมาตั้งแต่26นะอาจจะแบ่งขายทำกำไรบ้างนะครับแต่ว่าซื้อมาตั้งแต่21บาท22บาท เราก็ทนถือไปนะก็ทนถือไปนะครับในกรณีที่มันไม่ผ่าน ถ้ามันหลุด28บาทค่อยยอมนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเราได้ต้นทุนค่อนข้างดีนะ เรา ต้นทุนต่างกันกลยุทธ์ในการเทรดการวางแผนในการเทรด จะไม่เหมือนกันนะครับถ้าเรามีทุนแถวๆนี้ก็ นั่นแหละ ถ้ามันขึ้นไปทดสอบไม่ผ่านก็ พิจารณาขายทำกำไรบ้างนะแต่ว่าถ้าอยู่ข้างล่างไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร คราวนี้เรามาดู time frame week เด้งเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวเราดูว่าถ้ามันเด้งเนี่ย มันจะเด้งไปได้ถึงตรงไหนนะครับเราดูรอบของ จากตรงนี้นะ ขอดู volume นะครับปริมาณ คนที่ติดกันหน่อย เป็นไงบ้างโอ้ติดด้านบนเลยนะ นั่นหมายความว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยหมายความว่าคนส่วนมากนะครับ ผมเอาออกแล้วคนส่วนมากเนี่ยจะมีทุนอยู่ประมาณ50บาท52บาทเนี่ยประมาณเนี้ยเห็นไหมมันมีปริมาณคนที่ซื้อเยอะมากนะครับแล้วก็คนที่ซื้อรอบนี้นะคนที่ซื้อรอบนี้ต้นทุนอยู่ที่ประมาณ26บาท26บาทนะครับ เพราะฉะนั้น ใครที่ซื้อได้ต่ำกว่า26นะครับก็คือวาง stop loss ไว้ตรง26บาทนะ26บาทนะ โอเคคราวนี้ถ้าเราดูทางเทคนิคอลนะครับ ทางเทคนิคอลเนี่ยเขาจะเด้งไปได้ถึงตรงไหน นะเราวัดจากรอบตรงนี้นะครับ 38.2 ก็คือบริเวณ36บาท25สตางค์ หมุดหมายนะครับคือมันเด้งอย่างน้อยๆเนี่ย มันควรจะเด้งมาที่เฮ้ย ตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มันเด้งเนี่ยไม่เกิน 78.6 ตรงนี้ ให้ไว้ประมาณนี้นะให้ไว้ประมาณนี้ ด่านแรกนะครับคือ เราอย่าเพิ่งไปมองเลย52เนี่ยเฮ้ยฉันมาถึงตรงนี้เนี่ยฉันหลุดพอดีนะ เรามองระยะสั้นก่อนนะครับคือขอให้ผ่านตรงนี้ให้ได้ก่อน ผ่าน ตรงบริเวณ ไม่ตรง ผ่านตรงเนี้ย32ให้ได้ก่อน นะครับผ่าน32ให้ได้ก่อนแล้วก็ ถ้าผ่านได้เราค่อยมาลุ้นที่36ซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้นะเพราะว่ามันขึ้นมาปุ๊บ ตรงนี้แล้วเส้นค่าเฉลี่ยมันก็จะลงมาแบบนี้ใช่ไหม แล้วเจอ2แดงโป้งโป้งแล้วก็ยุบลงต่อ ตามแนวโน้มหลักอะไรเงี้ยได้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้ามันมาถึง36.5 เนี่ย ถ้าเป็นผมนะถ้าผมมีหุ้นนะครับผมก็จะขายออกก่อน อะไรประมาณนี้นะครับโอเคนะก็ครบถ้วนนะครับ ตัว TOP สรุปคือ ถ้าเราดู time frame ระยะสั้นเนี่ยเราจะมองว่ามันจะกลับตัวเป็นขาขึ้นแล้วนะจริงๆคือไม่ใช่นะครับคือเขาแค่เด้งนะเขาแค่เด้ง และ มีโอกาสเด้งขึ้นมา ที่บริเวณ 36.5 อันนี้คือมันควรจะต้องขึ้นมาถึงตรงนี้นะคือบริเวณ 38.2 ของแนว Fibo นะครับหรือว่าถ้ามันเป็น the best of the best นะครับมันก็จะขึ้นไปที่ สูงสุดคือ 52.5 นะครับ 52.5 ประมาณนั้นนะเราก็ดูเป็นลำดับไปแล้วกันนะอย่าเพิ่งมองข้ามช็อตไปถึงด้านบนนะครับ ถ้าผ่าน 32 ลุ้นต่อ 36 ลุ้นต่อ 43 ลุ้นต่อ 52 แบบนี้นะโอเคสำหรับใครที่ ยังไม่มี TOP คราวนี้จะซื้อดีไหม คำถามคือ ถ้าถามว่าจะซื้อดีไหมตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ ไม่ใช่จุดที่จะซื้อแล้วเนื่องจากว่าอะไรก็คือ หนึ่งคือคุณต่อให้ คนที่ซื้อมาก่อนหน้านี้ 23% หรือ ต่อให้คนซื้อตั้งแต่รอบนี้ 53% รับไหวไหมล่ะ นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตรงเนี้ยมันเป็นแนวต้านพอดีเราจะไปซื้อตรงแนวต้านเหรอเรา ก็ไม่ควรถูกไหมถ้าจะซื้อเราก็ต้องรอให้มันย่อลงมา นิดนึงแถวๆ28นะครับ ย่อลงมาเส้นค่าเฉลี่ยแบบเนี้ย แล้วมีสัญญาณการกลับตัวเราค่อยซื้อกลับขึ้นไปนะครับหรือในอีกกรณีหนึ่งคือมันสามารถทะลุ32ได้แบบแข็งแรงนะเราค่อย follow ตามก็ได้ไม่มีปัญหานะครับโอเคก็ครบถ้วนนะครับหวังว่า คลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนเอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดติดตามเราไว้ด้วยนะ วันนี้ประมาณนี้ สวัสดีครับ